โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกเป็นตัวเกม ดรีมลีก สองพันยี่สิบเอ็ด mod ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ กด Subscribe มานะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ ห้าสิบ Subscriber แล้วนะครับผม ก็ขอ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูนักเตะใน mod นี้กันนะครับ mod ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งวิธีการโหลดไว้ให้ ท้ายท้ายคลิปนะครับผม นักเตะก็จะมีประมาณนี้นะ มีโรนัลโด เลวาน เมสซี่ มาเน่ โมดิช เดอบอย จอร์ดี้ อัลบา ฟานไดกูตัว ลามอส เทรนอาโน ตัวสำรองก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็โปรเงิน สิบหก ล้านนะครับผม สนามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีชื่อว่า ยู ซี แอล Stadium นะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูทางฝั่งของชุดกันบ้างนะครับ ชุดก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีขาว สีเทา สีส้ม ประมาณนี้นะครับผม แล้วจะมี เป็นแบรนด์ของ Nike นะครับ แล้วก็เป็น ตรายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่กลางเสื้อนะครับผม นักเตะก็ปลดล็อกทุกตัวนะครับผม ซื้อได้หมดเลยนะ โอเค เรามาดูกราฟิกในการลงเล่นสักนิดหนึ่งนะครับผม
Well, points at stake here today.
ขอ อนุญาตลดเสียง
Both teams will be looking for the win.
พากย์ลงนะครับ โอเคมา เริ่มเกมครับ เขาได้เคลียร์ก่อนแต่เราแย่งมาได้ครับ โรนัลโดให้เมสซี่ เมสซี่ ไหลลงมายิงตีเซฟอยู่ครับ มาครับผม โรนัลโด โรนัลโด สับ แย่งคืนได้ครับ ให้เลวานพลิก อืม ออกครับ มาเริ่มกันใหม่ครับผม เขาโยนขึ้นมา เรามงสกัดไว้ได้ ลิโอเนลเมสซี่ แทงมา ไม่แม่นเองนะครับ มาครับ โรเบิร์ตเลวาน ล้ำหน้าไปอีกที นะครับแย่งบอลมาได้อีกทีนะครับ แทงทะลุมารอบนี้สวยๆครับเลบัน ยิงเน่งเน่งไม่เข้า น่าเสียดายมากนะครับผม ทุกคนก็ดูเลยนะครับผมสำหรับ กราฟิกในการลงเล่นของมอดนี้นะครับผม อืมโดนสกัด ได้ฟรีคิกครับผม เมสซี่ครับ ยิง ติด กำแพงอีก แย่งได้ยิงเหนียวจริงๆครับโกร มาครับมาลุ้นลูกเตะมุมครับผม ลูก้าโมดิชเปิดขึ้นมา โรนัลโดอยู่ไกลไปนิดหนึ่งแต่ยังแย่งมาได้ ยิงเสาสองเรียบร้อยครับผมคริสเตียโนโรนัลโด ยิงให้กับดีมทีมยูฟ่าขึ้นนำครับ โอเคสำหรับกราฟิกก็ เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ทุกคนไปดูวิธี การโหลดได้เลยนะครับผม ไปเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็มาดู วิธีการโหลดกันนะครับวิธีการโหลด อย่างแรกก็ทุกคนไปโหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปมาก่อนครับมันจะมีอยู่สามไฟล์นะครับเป็นตัว APK Data แล้วก็ OBB นะครับ พอโหลดมาเสร็จแล้วก็ทุกคนเข้ามาที่แอปตัวนี้นะแอป Z Archiver นะครับทุกคนกดเข้าไป แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับผม ตัวนี้เข้ามา แล้วก็หาตัว APK นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ ชื่อมันจะเป็น APK นำหน้าเลยครับก็ทุกคน แตะหนึ่งทีนะครับ ก็กดวิวตัวแรก ก็มาแตะที่ตัวนี้นะ กดตัวแรกเลยครับผมตัวนี้ ก็รอมันไป พอมันขึ้นมาแบบนี้ก็กดติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม ก็แล้วก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ ก็มาแตะที่จุดสองจุดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ Data นะครับผม ก็ทุกคนแตะมาหนึ่งทีกด X X here รอมันแตกไฟล์ไปนะครับผม พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะมีโฟลเดอร์โผล่ขึ้นมา เป็นตัวนี้ก็ทุกคนกดค้าง กดคัด แล้วก็กดจุดสองจุด Android Data แล้วก็วางนะครับผม รอมันไปสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับทุกคน พอมันวางเสร็จแล้วก็มาแตะที่จุดสองจุดนะครับ แตะสองครั้งนะ แล้วก็เข้ามาที่ดาวน์โหลด ตอนนี้มาที่ OBB นะครับผม กดค้าง ขออภัยนะครับ กดแตะไปครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กด X ให้เฮียนะ แล้วมันจะมีโฟลเดอร์โผล่ขึ้นมาก็คือตัวนี้ก็ทุกคนกดค้าง กดคัด ก็มาจุดสองจุดนะครับ กด Android OBB นะครับผม แล้วก็วาง เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย